สวัสดีครับ พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกคนครับ มื้อนี้เฮาเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องแซ่บๆกินเที่ยงเด้อครับ ใส่ฮอดตีนไก่พร้อมเด้อครับ พี่น้อง เฮาสิมาปรุงรสครับ ใส่น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จลงไปครับ แล้วแต่ความพอดีของเจ้าของเนาะกะเอาเด้อครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสครับ กะแล้วแต่พี่น้องสิใส่น้อยใส่หลาย บางคนเขาก็ว่าใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ซิมเบิ่งครับพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องเฮ็ดง่ายๆครับบ่ได้เฮ็ดยุ่งยากอิหยัง ถ้าเบิ่งตอนตีนไก่นะครับ นี่ตีนไก่กระชายตำพอบุบๆครับ ได้รสชาติของปลากระป๋องครับ โรยผักชีลาวต้นหอมลงไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ก็ตักพร้อมเสิร์ฟราดข้าวปุ้นแซ่บๆกินกันเลยครับ ปิดไฟครับ เดี๋ยวมันสิเปลียงแก๊สครับ หั่นผักมีผักอีตู่มีผักอีหยังกะ เอาไปใส่กับขนมจีนได้เด้อครับกะหล่ำบ่มีก็บ่ต้องใส่ครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาพริกผงไปนำเด้อครับ ใส่พริกผงไปนำครับ เดี๋ยวไปสาธิตการกินให้เบิ่งเด้อครับ พี่น้องบ่มีผักเลยบ่ครับ
บ่
นั่นเด้กะหล่ำ
ไป
นั่นเนี่ยหัวหนึ่งพริกหยวกบ่มีบ่ครับ ใส่พริกหยวกก็ได้ครับ
ยำเหี้ยวนี่
<laughs> บ่มีผักครับ
สวัสดีด้วยจ้า พี่น้องจ้าหัวหล่อผักกาด อันนัด
โอ้ผักกาดเนี่ยสวัสดีเด้อพี่น้อง ที่รักและคิดถึงทุกคนครับผม FC พี่น้องป้องปายเมืองนอกเมืองนาผักอีตู่บ่มีบ่
มีกินได้อยู่บ่
ไว้ผักอีตู่กับอันนี้ตัวมันเข้ากัน เห็นบ่อยู่ร้านภัตตาคารกับร้านขนมจีนน่ะเขาเจ้าใส่แต่ผักอีตู่นั่นตัวนะพี่น้อง
ร้านภัตตาคารพุ่นเด้
ผักกาดเหี่ยวอยู่ในตู้
บ่มีผักพี่น้อง
ตักมา
บ่แม่นบ่มีดอก เอ้าคือบ่เอาข้าวปุ้น
โอ้ย
บ่แม่นบ่มีดอกบ่ได้ซื้อ ว่าจะไปเก็บผักชีแต่หน่อยบ่
ผักชี มันจะตู่เหรอเนี่ย
ก็ใส่อันนี้เบิดแล้ว
เนี่ย มาพี่น้องเสียบๆน้ำกันครับผม
น้ำยาง่ายๆแต่อร่อย
น้ำยาง่ายๆสามารถเข้าไปดูวิธีการทำได้ทาง YouTube นะครับ เปิดช่องไหนก็ดูเลยเถอะครับผม ถ้าไม่เห็นของแต่ไหนก็ดูของคนอื่นไปครับผม
มีเหมือนกันสิ
ทำเหมือนกันแหละครับผม คล้ายๆกัน นี่เราก็โรยพริกผง
มาพี่น้องจ๋า
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
ของข่อยบ่ใส่ข่อยพอดีแล้ว
ง่ายๆสไตล์เราครับผม เอา ช้อนมา
ก็หยัง
เอากระนั่นมาไว้ใส่กระดูกเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงไว้ทำไม
ย่านเจ้าใส่น้ำ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง บ่ใส่ช้อน อุ้ยฮ้อน
มันอร่อยมากเลยนะครับ ไม่ได้กินมา หลายวันแล้ว ไม่กิน
เดี๋ยวน้ำปลาไม่ไหมนะ
ไม่ได้กินมาโดนแล้ว หอม
ถ้าผู้ใดบ่อยากใส่น้ำปลาดูกะปรุงให้มัน ออกสี
เข้มข้นบ่
เข้มข้นเข้มข้นแน่แน่แน่หม้อ แต่ว่าสำหรับเพชรเพชร เอามาใส่น้ำปลาทั้งนอกออกเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาปรุงเค็มไป มัน แก้บ่หาย
แก่บ่ได้
สังเกตเบิ่งโลดเพชรถ้าเพชรใส่ปลาแดกแล้วเพชรสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาในหม้อ เพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วมันคือบ่มีอิหยังแก้แล้วเว้นแต่จากเติมน้ำลงไป ใช้ว่าเอาน้ำ
น้ำเลย น้ำปลานะ
<coughs> บ่แม่นพ่อว่าพ่อเอาน้ำอิหยัง
ไม่ได้เอามา
พ่อเอาน้ำนั่น
เอาน้ำออกมา
ครับ
น้ำก็ไหลค่อยๆ พอมันตัน ปลามันตันบ่
ไม่ต้องได้ลอกปีละเทื่อ
ต้องดื้อๆขึ้นมาหัวกะโหลก
ดื้อคนเดียวก็บ่ได้เฮ้ย
เอา เรื่องหนานี่มันง่ายอยู่เพราะว่าให้นานมันมีเขา ลองมันพังตอน วานเขาดิเนาะลงไปกลางให้หน้าบ่
แซ่บเนาะเฒ่า
แซ่บ กินไปเว้าไป ตามภาษาคนปากมาก
เป่าไปเว้าไป ไป พิดกันไป เปรี้ยดีอยู่
ก็ดี
ตอนนั้นบ่เปรี้ยเนาะมื้อนั้นน่ะเนาะ
ต้มก็มีพอดี
ว่าเสียงรถผู้ใดดอก
ต้องเป่าวะ
เดี๋ยวคนมาหยิบนั่นหยิบนี่เขาบ่เห็นแหมพี่น้อง บ่แม่นว่าขี้ถี่ดอก แต่ว่าของของเฮาเนาะ ก็ย้านขี้ขโมยย้านหยังซี้ล่ะเอาไปแล้วเอามาคืนยังพอว่าเลย ไปแล้วเอาไปตะเลิดเด้ติ
ขี่ขโมยมายืมจะบ่
<laughs> ถามหาผู้ใดเอาก็บ่ฮู้ทีนี่
ขี่ขโมยมีจะมาลักเอา อยู่อยู่ ยายังอยู่อยู่
ขนาดย่ามาเอาใบยานางเพิ่นยังบ่ฮู้หูเพิ่นบ่ได้ยิน หูเพิ่นบ่ค่อยดี ย่าว่าโอ๊ยเอิ้นไผ
ถ้าขี่ขโมยมาคือยังอยู่ ตาย
เอิ้นไผก็บ่ได้ยินสัญญาว่า บ่ได้ยินอีหลี
งากระปูอยู่หน้าอยู่ เขาสวนเพิ่น เราทางอื่นเหรอส่งมาก
แม่นเพราะว่า
ว่างั้นมันมีคนอยู่บ้านหน้ามันมีคนอยู่เด้อ ลวงเลย คนลวงกับลวงไง
ยาเบียร์หมาข้าวเดียวเท่านั้น คนลวงมันลวงเด้พี่น้องทางเนี่ยบ่แม่นข่อยเว้าเล่นเด้บ่แม่นข่อยเว้าอันนี้เด้ คนเคยลวงมันสิลวงโลด
เขาปั้นหนึ่งย้อนให้หมากิน เรียบร้อยเด้อหมา ผู้ใดน้อเว้าให้ข้อยฟัง เขาเจ้าไปกางเต็นท์ แล้วเขาเจ้านอนหลับ เทิงผัวเทิงเมีย เขาเจ้าเป่ายาสลบแหม ชิงทรัพย์ได้แหม ผู้ใดบ่ หมู่ข้อยนี่ล่ะเว้าให้ข้อยฟัง ไปปิกนิกกับผู้สาวแหม
เจ้าบ่
บ่ บัดนี้เจอเขาเจ้า เจอมิจฉาชีพนะ ยาสลบหรือยาหยัง
เดี๋ยวนี้มีซุอย่าง
ระวัง
เฮาเป็นหยังคือต้องระวังเป็นพิเศษติ หนึ่ง บ้านเฮาบ่มีรั้ว สอง บ้านเฮาบ่มีกล้องวงจรปิด มันก็เลยต้องมีคนอยู่คนไป คนอยู่คนเฝ้า มันไปนำกันเบิดบ่ได้
ลางเทื่อโจรมึง โจรก็สิฮู้ว่ามันอยู่เฮือนอยู่ บ่ไปลัก นะ
ลักติ ค้อนใส่หัวเอา
ผีบ้าก็หลายเด้
ย่างเว้านำทาง
ผีบ้าก็หลายเด้อ
ข้อยเคยพ้ออยู่ โค้ง ข้อยมาของเขา ขี่รถนำข่อยแหมพี่น้อง แต่ข่อยขี่รถมอไซค์ ขี่รถจักรยาน เร็วทันข่อย
ที่บ้านขอขี่รถนำ
บ่ มันขี่รถนำก้นข่อยมาแหม ข่อยตอนแรกข่อยขี่เล่นๆ มาแม่นบ่ล่ะ กับลูก นี่มันเห็นข่อยโค้งมาทางนี้ มันก็เลยกลับรถแล้วก็โค้งมานำข่อย เดี๋ยวฟ้าวขี่ ไป
แซ่บ
อ้าวเอา
โอ้ย พี่บ้าขาคนมาติดคุกเลย
แม่นบ่
ถ้ามีใบบ้า
เดี๋ยวเขาติดเด้อล่ะ เขาบ่แม่นได้บ้าเนาะ แต่ถ้าฮอด ถ้ามันสุดวิสัยอีหลีก็ต้องเฮ็ดแหละ
แกล้งบ้าป่ะ
บ่แม่น ถ้าเขามาเฮ็ดเฮาก่อนแหม
เฮ็ดเขาบ่ได้
บ่
เฮ็ดเขาเจ้าก็ติดคุก ถ้าเขาเฮ็ดเฮานั่นจะบ่เป็นหยัง
ห่วยว่านี่มาข่มขืนกันที่เอ้าข่มรถว่านี่บ่เดี๋ยวนี้บ่ต่อสู้เนี่ยบ่ เอาไปแล้วซะว่าสิบ่
ถ้าบ่ให้มันแล้วเจ้าผิดตำรวจมาสอบสวนน่ะ คุณบ้าข่มขืนทำไมไม่ให้เขาผิดอีก
เออ เนี่ย ผิดทั้งขึ้นทั้งลงตอนนี้นี่
อืม
ไม่เยี่ยมแล้วก็อยู่
ฮะ
ไม่เยี่ยมแล้วก็อยู่
ไม่ดีเหนียวเจ้า
คือบ่กิน
ไว้กินที่หลัง
น้ำล้นน้ำล้นเท้า
สมมติว่าที่เขาอาชญากรรมที่ลืม ขับรถขับล่าไปชน บ้าคลั่ง ไปตรวจสุขภาพจิต
เป็นบ้าซ้ำติ
เขาเป็นคนจิตไม่ดี
บ่ผิดซ้ำ
ผิดอหย่างเหรอ3 มื้อ นั่งสูบยาข้างถนนเซ้ยเบื่อ ชิวๆชีวิต
บางทีก็บ่ไหวดอกเนาะพี่น้อง เฮาผู้ดีๆ เตี้ย คนบ้านี่มันเกิดจากอิหยังวะ
เครียด
ประสาทหลอนบ่ บ่เฮ็ดหยังเป็นหยังคือต้องเป็นจั่งซี้ เสพยา
จิตเวช
ต้องมีแนวเฮ็ดให้เป็นเนาะ มันจะเป็นเนาะ คือพวก
ยาเสพติด ลางคนก็บ่แม่น ลางคนก็เป็นนำกรรมพันธุ์ก็มีเด้อ
บ่แม่นแต่เป็นอันนี้ติ
ลางคนก็เกิดความเครียด ลางคนก็บ่มีเงินใช้ ก็เครียด ก็เลยเป็นบ้า แกล้งเป็นบ้า
น้ำเย็นๆ เป็นตาอาบดีนี่ ไปพี่น้อง ไปก่อนนะจ๊ะ วื้อ แต่หน่อยแซ่บ
แกล้งเป็นบ้าเหรอ
ข่อยอยู่ค้อนทุบหัวผีบ้าก่อน <laughs> ไปแค่ค้อนทุบหัวผีบ้าหน่อยก็บาดก่อนเด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า